ขอเสียงมือให้ดีโน่ครับวันนี้ มาแบบลิเกสมัย รัชกาลที่ห้ากันเลย การระดับชุดนี้เรียกว่า อัศวลีลาครับ นี่คือการได้รำนะครับ ท่านย้อนไปนะครับเมื่อสามสิบปีก่อน ท่านก็จะต้องเห็นลิเกนะครับในเครื่องแบบแบบนี้ นะครับมีผ้าม่วงสนับเพา นะครับเสื้อกั๊ก ลัดเชฟนะ แล้วก็มาดูสมัยนี้แตกต่างกันนะครับ สุดที่รักก็พยายามย้อนยุคกลับมาให้ได้ชมกัน วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของสุดที่รักครับ และเป็นวันวาเลนไทน์ด้วย ดีโน่นั้นเกิดมาในวันแห่งความรักนะครับซึ่งวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะครับว่า ความรักท่านมีต่อเราเราไม่เคยลืมครับ รำชุดนี้เรียกว่ารำอัศวลีลาครับ ขอบคุณนี่คือครอบครัวของเรา การได้รับชุดนี้ขอมอบเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ครับ สำหรับเราทีมงานสอนบุตรสุดที่รัก นำทีมงานในลูกชายคนโตดิโน่สุดที่รักน้องชายคนรอน้องไนกี้เดอะคอมเมเดี้ยน และทีมงานเดอะคอมเมเดี้ยนทุกคน นะครับพร้อมด้วย นางเอกน้องปุยปิยนุชนางเอกน้องบรูรุ่งสรัต และทีมงานหลายๆท่านครับ ขอบคุณแรงใจแรงเชียร์แรงศรัทธาที่ท่านมีต่อสองบุตรสุรักเสมอมา เราไม่เคยลืมครับ ข้าวทุกคำน้ำทุกขัน เงินทุกบาทที่ท่านมอบให้กับเรา เราจะเก็บไว้ ในกลางดวงใจ ของทีมงานและครอบครัวเราตลอดครับ ขอบคุณชาวชลบุรีนะครับชาวปทุมธานีชาวนนทบุรีชาวชัยนาทชาวสิงห์บุรีชาวอ่างทอง นะครับชาวอยุธยา ชาวกทมนะครับและพื้นที่ใกล้เคียงที่ติดตามชมงานการแสดงของเราโดยตลอดขอบคุณ รายการไลฟ์สดนะครับจากเฟซบุ๊กก็ดีนะครับหรือว่าทางสื่อสารมวลชนหลายๆแขนงหรือทาง โซเชียลมีเดียครับขอบคุณอย่างสูงครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของผู้นำทีมงาน ลูกชายคนโตดีโน่สุดที่รัก วันนี้ดีโน่มาในชุดสีขาวเลยนะฮะ นี่เป็นการไล่ลำเมื่อย้อนไปสักสามสิบปีที่แล้ว นะครับ ก็จะเป็นช่องช่องสี่บางขุนพรหม นะครับ บรนาพินิจวิโรจน์วัฒนานนท์นะครับ หรือสมัยพิสมัยไทยปิ่นเพชร ท่านก็ได้ชมลิเกนะครับในลักษณะแบบนี้กัน ตอนนี้โลกได้เปลี่ยนไป นะครับ การแต่งกายก็พัฒนาขึ้น ที่เช่นเหมือนโทรศัพท์มือถือที่เราใช้อยู่ นะครับเมื่อก่อนใช้โทรศัพท์บ้าน เดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยี เป็นโทรศัพท์สามารถคุยแล้วเห็นหน้าเห็นตากันได้ เพราะวงการลิเกเหมือนกันนะครับ สุดที่รักพยายามพัฒนานะครับดูเวทีนะครับ เราใช้ทันสมัยกับเทคโนโลยี
รถที่สองรอ
นี่คือเทคโนโลยีสมัยใหม่ของลิเกไทยครับ ขอบคุณครับนี่คือเสียงขอบคุณเสียงปรบมือครับ การเล่นรำชุดนี้เรียกว่า อาสวลีลาครับ ขอเสียงปรบมือสักครั้งก็ดังๆครับเป็นกับพระเอกผู้นำทีมงานดีโน่สุดที่รักครับ และวันนี้